สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวสินค้าเขาเรียกว่าล้อโตตามสั่งแล้วกันนะวันนี้ อ่ะเดี๋ยวบิดให้ดูนิดนึงปื๊ดโอ้โหกล่องโมนะครับ ตัวนี้นี่ผมให้ฉายาคำว่า monster นะโอ้โหนี่อันนี้คือบิดคันเร่งเนาะแต่ถ้าเราปั่นระบบไฟฟ้า เฮ้ย โอ้โหเดี๋ยวปิดระบบไฟฟ้ากันดูบ้าง จะได้รู้ว่ารถจักรยานไฟฟ้าล้อโตที่ร้านเนี่ย ปั่นเบาและที่สำคัญก็คือไม่เหนื่อยอารมณ์นี่ไปออกทริปได้เลยนะ มีล้อโตไว้เนี่ยอุ่นใจของต้องมีและที่สำคัญดูแต่งออปชั่นเต็มทั้งคู่นี่ เห็นไหมผมปั่นไม่เหนื่อยเลยรถคันนี้นะครับมาพร้อมกับเกียร์เจ็ด speed Shimano เลยอ่ะรีวิวสินค้าก่อนจะส่งให้ลูกค้าขอบพระคุณลูกค้าที่ไว้วางใจ บี เจ พี นะครับมาดูกันก่อนเลยแล้วกันนะครับเบื้องต้นรถคันนี้คือต้องบอกแบบนี้ว่า เราทำตามสั่งของลูกค้านะอยู่ที่ลูกค้า request และก็งบประมาณของลูกค้าด้วยอย่างคันนี้คันแรกเลยไม่อยากได้ตะกร้าหน้าจัดให้ครับเซตไฟให้กำลังสวยมีไฟเลี้ยวข้างหน้าแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นกระเป๋าอ่ะเดี๋ยวกล้องมาให้หน่อยแล้วกันลูกค้าบอกว่าให้สั่งกระเป๋าให้เลยนะครับตัวนี้จะเป็นกระเป๋าที่ใส่พวกของอเนกประสงค์อย่างเช่นโทรศัพท์มือถือหรือว่า power bank พวกอะไรพวกนี้นะครับขวดน้ำพวกนี้ก็สามารถที่จะใส่ได้นะครับมาดูคันนี้กันก่อน เริ่มต้นจากคันนี้ก่อน ไฟหน้าดวงโตๆแบบนี้ มีไฟเลี้ยวคู่หน้าแบบนี้มีกระจกมองข้างอีกหนึ่งคู่ มาพร้อมกับตัวนวมหลัง และตัวพักเท้าสำหรับให้ คนซ้อนท้ายได้นี่ แล้วก็มาที่สำคัญก็คือตัวนี้ขอแต่งเพิ่มโดยการที่ มีชุดไฟหลังแบบนี้มาดูกันก่อนเลยเปิดสวิตช์กุญแจปึ๊บ ไฟเบรกมี ไฟเบรกมีซ้ายขวา เวลาเปิดไฟเลี้ยวนะครับจะติดที่ดวงใหญ่ด้วยนะครับ ส่วนเปิดไฟหลัง นะครับไฟฉุกเฉินจะติดให้ด้วยทำให้แบบนี้เลยตัวนี้ ออปชั่นแต่งเพิ่มมาดูอีกหนึ่งคัน คันนี้หนักกว่า หนักกว่าตรงที่อยากได้ตะกร้าหน้าใบใหญ่ๆแบบนี้ custom ให้ไฟหน้าดวงโตๆแบบนี้ แล้วที่สำคัญคือ อัปเกรดระบบของตัวแบตเตอรี่ที่เขาเรียกว่าเพิ่มแอมป์และการเพิ่มระยะทางให้มันไกลมากขึ้นสำหรับการขับขี่นะครับก็ เพิ่มตัวหลังเหมือนกัน พักเท้าหลังทั้งคู่ มาดูภาพเต็มของชุดด้านหลังกันบ้างแล้วกันนะครับรุ่นนี้ เปิดไฟนี่ดวงโตๆแบบนี้ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา สวยมากๆต้องบอกเลย นี่หรือจักรยานไฟฟ้านะครับจัดไปครับสำหรับรถโมเดลรุ่นนี้ราคาเริ่มต้นตามคลิปวิดีโอที่ผมแจ้ง สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนี่คือราคาเริ่มต้นนะครับทั้งหมดทั้งสิ้นราคาจะ up step ขึ้นไปอีกถ้าลูกค้าได้ทำการแต่ง modify แบบนี้สองคันนี้มีเจ้าของแล้วผมรีวิวก่อนจะส่งให้ลูกค้าด้วยนะครับขอบพระคุณลูกค้าที่ไว้วางใจกับ บี เจ พี นะครับ สินค้าใหม่มีรับประกันให้หนึ่งปีเต็มวันนี้รีวิวสินค้าแต่เพียงเท่านี้ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
Island swearing thanks to you. If I hadn't, I'd still be saying gosh darn. Hey, Joe. Hey, hey. Played the story mode of G T A five every day all summer, got far. Hey, then it glitched, I lost my progress. I was pissed out of face like I slapped ass. Hey, plus quit G T A Online cause hackers got free stuff for which I got charged. Hey, wasted every penny of my money on a Megalodon shark card.